สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับกับการเพาะเห็ดฟางแบบตะกร้านะครับโดยใช้ชุดเพาะเห็ดฟาง149 บาทนะครับมาลุ้นและมาดูกันว่าชุดเพาะเห็ดฟางแค่ราคา149 บาทมันสามารถทำได้จริงหรือไม่ครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีฟางข้าวครับ ผักตบชวาครับถ้าเพื่อนๆมีไม่มีไม่เป็นไรนะครับเอามาเป็นอาหารเสริมขี้วัวครับหรือปุ๋ยคอกครับที่สำคัญสุดก็คือตะกร้าครับ เริ่มต้นนะครับเราจะเอาฟางข้าวมาแช่น้ำก่อน1คืนนะครับกะว่าให้ฟางข้าวอุ้มน้ำนะครับแล้วก็จะมาเตรียมในเรื่องของผักตบชวานำผักตบชวามาหั่นเป็นท่อนไม่ต้องเล็กมากนะครับ พอเตรียมผักตบชวาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับน้ำหมักและฮอร์โมนของเราจะมีอยู่2สูตรด้วยกันมีสูตร A1 และ A2 จะมีในชุด149 บาทนี้นะครับเอามาผสมน้ำนะครับ เตรียมเชื้อครับนำเชื้อมาขูด มายีนะครับให้มันละเอียดยิ่งละเอียดยิ่งดีแล้วก็ผสมด้วยแป้งกระตุ้นเส้นใยครับแป้งกระตุ้นเส้นใยก็จะมีให้ในชุดนะครับ ผสมให้เข้ากันครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะแบ่งเป็น2กองเท่าๆกันนะครับเพราะว่าเราจะทำ2ตะกร้านะครับ พอแบ่งเป็น2กองเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ละกองเราก็จะแยกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับเพราะว่าแต่ละตะกร้าเราจะทำ3ชั้นครับ นำฟางมาอัดใส่ตะกร้านะครับหนาประมาณ1ฝ่ามือหรือว่า10เซนติเมตรนะครับอัดให้แน่นนะครับกดให้แน่นๆตามด้วยผักตบชวาครับที่เราเตรียมไว้นะครับโรยให้ทั่วตะกร้านะครับแล้วก็โรยปุ๋ยขี้วัวครับหรือว่าปุ๋ยคอกให้ทั่วตะกร้านะครับ หลังจากโรยปุ๋ยขี้วัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำเชื้อส่วนที่1นะครับจาก3ส่วนมาโรยในตะกร้านะครับ เน้นโรยตรงขอบตะกร้านะครับเพราะว่าเห็ดส่วนมากจะออกตรงช่องตะกร้านะครับแล้วก็รดน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นน้ำฮอร์โมนนะครับ เสร็จชั้นที่1ก็มาทำชั้นที่2นะครับทำแบบเดียวกันเลยนะครับเอาฟางมาอัดใส่ในตะกร้านะครับหนาประมาณ1ฝ่ามือนะครับแล้วก็กดให้แน่นๆนะครับเริ่มทำชั้นที่2นะครับพอเอาฟางมาใส่ในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรยผักตบชวาเหมือนเดิมครับเหมือนกับชั้นแรกเลย หลังจากโรยผักตบชวาเราก็จะมาโรยปุ๋ยคอกครับ หลังจากโรยปุ๋ยคอกนะครับเราก็จะนำเชื้อส่วนที่2นะครับเพราะว่าเราทำชั้นที่2แล้วนะครับนำมาโรยตรงขอบตะกร้านะครับโรยให้ทั่วขอบตะกร้า พอโรยเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำเหมือนเดิมเหมือนชั้นแรกนะครับคือเอาน้ำหมักและฮอร์โมนมารดให้ทั่วนะครับรดพอประมาณนะครับไม่ต้องรดเยอะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มทำชั้นที่3นะครับชั้นที่3ก็ทำเหมือนกันเหมือนกับชั้นแรกและชั้นที่2นะครับก็คือเอาฟางมาอัดลงไปในตะกร้านะครับหนาประมาณ1ฝ่ามือนะครับหรือประมาณ10เซนติเมตรแล้วก็ตามด้วยผักตบชวานะครับ โรยผักตบชวาให้ทั่ว แล้วก็ตามด้วยขี้วัวครับหรือปุ๋ยคอกครับทำเหมือนชั้นแรกและชั้นที่2เลยนะครับ หลังจากที่โรยปุ๋ยขี้วัวเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเชื้อเห็ดครับ นำเชื้อเห็ดส่วนสุดท้าย ส่วนที่3นะครับมาทำชั้นที่3โรยเชื้อเห็ดให้ทั่วตามขอบตะกร้านะครับเน้นโรยตามขอบตะกร้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับมารดเหมือนเดิมนะครับรดให้พอทั่วแล้วก็นำฟางข้าวนะครับมาปิดเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ1ตะกร้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำตะกร้าที่2ตะกร้าที่2ก็ทำไม่ยากครับทำเหมือนกับตะกร้าแรกทุกขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่ชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3นะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ2ตะกร้าขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมา เตรียมพื้นที่เก็บนะครับพื้นที่เก็บคลุมผ้ายางบ่มเพาะนะครับเพื่อนครับ หาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับเช่นในร่มไม้ข้างบ้านหลังบ้านหรือพื้นที่ที่อยู่ในร่มนะครับจะดีมากนะครับหาไม้มารองตะกร้านะครับไม่ให้ตะกร้าติดพื้นแล้วก็นำผ้ายางนะครับมาคลุมตะกร้าไว้ทั้ง2ตะกร้านะครับหาไม้มาปิดทับขอบผ้ายางให้มิดชิดนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับผ่านไปเวลาประมาณ7วันนะครับเราจะเปิดแปลงให้ดูนะครับมาดูกันว่าผ่านไป7วันเห็ดเริ่มโตขนาดไหนนะครับ ผ่านไป7วันจะเห็นได้ว่าเห็ดเริ่มโตแล้วนะครับ ถ้าขนาดเท่านี้ก็อีกประมาณ1วันก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับขอบคุณครับ